ผู้เฒ่าผู้แก่ยกมือท่วมหัวแต่งขันห้า ขอเลขเด็ด กล้วยประหลาดออกลูกกลางลำต้น สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ เกิดมาบอกว่าไม่เคยเห็นนะคะ ยกมือท่วมหัว ขอหวยกล้วยน้ำว้าออกลูกกลางลำต้นนะคะ บอกว่าพบเลข2ตัวเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะที่บ้านจองโจด อยู่ที่หมู่ 9 ตำบลคลองก่อ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะคะ ชาวบ้านพบกล้วยประหลาดนะคะ ออกเครือกลางลำต้นนะคะ นี่เลยนะคะ ซึ่งเป็นบ้านของนางหนูพูนนะคะ อายุ 86 ปีเจ้าของบ้านนะคะ พร้อมกับเพื่อนบ้าน 4-5 คนในวัยเดียวกันนะคะนำธูปเทียนแต่งขันห้า มากราบไหว้ขอโชคต้นกล้วยประหลาดนี้เลยนะคะ ซึ่งพื้นที่บ้านมีประมาณ 1 ไร่นะคะ นี่เลยนะคะ ปลูก4หลังติดกันนะคะ โดยคุณยายโนโพนบอกว่ากล้วยประหลาดที่ออกเครือกลางลำต้นอยู่หลังบ้านนะคะ ซึ่งมีต้นกล้วยปลูกอยู่ในบริเวณบ้านอีก 10 ต้นนะคะ โดยต้นกล้วยดังกล่าวมีลักษณะเอ็นลง 45 องศา แล้วก็มีเครือนะคะ ทะลุออกมากลางลำต้น ลักษณะเครือชี้ฟ้าขึ้นไปด้านบนนับได้ทั้งหมดนะคะ นับได้ทั้งหมด 5 หวีรวม 71 ลูกนะคะ คุณยายเขานับละเอียดเลยนะคะ โดยคุณยายบอกว่า พอดีลูกชายจะใช้พื้นที่ว่างปลูกต้นข่า จึงได้ถางป่ากล้วยน้ำว้าข้างๆบ้านนะคะ ก่อนจะพบว่าต้นกล้วยที่ออกเครือกลางลำต้นมีลักษณะ เครือชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ ทั้งเครือนับได้ 5 หวี แล้วก็นับลูกได้ 71 ลูกนะคะ ซึ่งคุณยายบอกว่าเกิดมา 86 ปีไม่เคยเจอกล้วยประหลาดแบบนี้มาก่อนนะคะ ถือว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางเทวดามาให้โชคนะคะ คุณยายจึงแต่งขันห้านะคะ มาเคารพสักการะนะคะ พร้อมกับขอโชคขอลาภนะคะ พอชาวบ้านรู้ข่าวก็มาขอโชคขอลาภเช่นเดียวกันนะคะ บางคนก็เอาแป้งมาถูนะคะ บอกว่าเห็นเลข 4649 ประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ก็แต่งขันห้ามาขอโชคขอลาภกันนะคะ บางคนก็บอกว่าส่องเลขที่บ้านด้วยนะคะ คือเลขที่บ้านของคุณยายคือเลขที่ 51 นะคะ ส่วนกล้วยอยู่ระหว่างบ้านเลขที่ 168 นะคะ ซึ่งเป็นบ้านของลูกสาวของคุณยายนะคะ แน่นอนนะคะ อายุของคุณยาย 86 นะคะ กล้วยน้ำว้าที่ประหลาดนี้ปลูกมา 6 ปีแล้วนะคะ มีทั้งหมด 5 หวีนับได้ 71 ลูกนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ